เจาะสำรวจดินสุดท้ายแล้ว เราอยากได้อะไรนะครับ เพื่ออะไรคือสุดท้ายจริงๆนะครับ สุดท้ายจริงๆของการเจาะสำรวจดินนะครับ วัตถุประสงค์หลักๆ เราอยากได้ก็คือ กำลังของดินนะครับ ความลึกของฐานของดินนะครับ แล้วก็ความหนาของดินนะครับ ที่รับน้ำหนักฐานรากนะครับ เพื่อที่จะ ให้ดินนั้นนะครับ มีกำลังรับน้ำหนักฐานรากได้อย่างปลอดภัย ไม่มีการทรุดตัวของฐานรากนะครับ หรือว่า เขาจะเรียกว่า กำลังรับหนักเสาเข็ม แต่ที่จริงว่า กำลังรับหนักเสาเข็มนี้ ความจริงก็คือ กำลังของดินนะครับผม คือเสาเข็ม เสาปูน เสาเหล็ก เสาไม้อะไรเนี่ย วัสดุมันจะมีความแข็งแรงของมันอยู่แล้ว ที่กำหนดมาในหนังสือก็คือเป็นแค่ ออกแบบอ้างอิงให้ผู้ออกแบบกำหนด หน้าตัดของเสาเข็มเฉยๆแต่หลักๆก็คือเราต้อง คำนวณหากำลังรับหนักของดินเพื่อให้ดินนะครับรับหนักตัวเสาเข็มเนี้ย ให้มันอยู่ได้นะครับ ไม่มีการทรุดตัวนะครับหลักๆ คือเสาเข็มแต่ละขนาดมันก็จะมี capacity นะครับ แตกต่างกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้ว หลักๆก็คืออยู่ที่กำลังของดินนะครับนี่คือหลักๆนะครับ สำหรับ การทดสอบดินด้วยวิธีต่างๆ เกี่ยวกับกำลังน้ำหนักเสาเข็มหรือว่า กำลังน้ำหนักของดินก็จะมีในกฎกระทรวง 256 48 นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปครับ
ก็ สำหรับกฎกระทรวงนะครับกำหนดฐานรากของอาคารและพื้นดินรองรับ อาคารนะครับ256นะครับ ก็กฎกระทรวงก็คือกฎหมายนะครับกฎหมายครับ ปี256ก็ได้ หลักๆนะครับได้ กำหนดให้ความหนาชั้นดินที่วางปลายเสาเข็มนะครับ ก็คือมีความหนาไม่น้อยกว่า3เมตรนะครับนี่ก็คือ หลักที่ผมจะพูดนะครับ กฎหมายก็ระบุมานะครับถ้าเราไม่ทำตามกฎหมายแสดงว่าเราก็ผิดกฎหมายนะครับ อันนี้ก็แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเขาเรียกอะไร มีหลักการทางวิศวกรรม นะครับ ในการออกแบบและคำนวณได้เป็นอย่างดีนะครับ ได้เป็นอย่างดีเพื่อที่จะให้รับหนักตัวโครงสร้างได้นะครับ ส่วน รายการผลจาก Boring Log นะครับ อันนี้ก็จะมี เขาเรียกว่า factor safety นะครับ ก็เท่ากับ 2.5 นะครับ ก็คือเขาจะระบุมาว่าจากการคำนวณผลการเจาะสำรวจดินไม่เกินร้อยละ 40 นะครับร้อยละ 40 ก็คือ100หาร 40 นะครับ ก็เท่ากับ 2.5 จะเป็น เขาเรียกว่าน้ำหนักบรรทุกปลอดภัยนะครับ ของเสาเข็มเราสามารถคำนวณได้นะครับตัวนี้ นะครับ ส่วนข้อ 2 ข้อ 3 ก็จะเป็น static load test ละกับ dynamic load test ละอันนี้เรา ไม่คุยกันนะครับ เดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ ครับ นี่ก็คือรายการคำนวณนะครับ ที่ผม recheck ตัว เสาเข็มต่อนะครับ ที่ โรจนะนะครับ หลักๆเสาเข็มวางในชั้นดินนะครับ เราจะดูที่ชั้นดินว่านี่มี ชั้นดินจะมีอยู่ 2 ชั้นนะครับ ตรงนี้ 1 2 แล้วก็ปลายเข็มตัวนี้จะเป็นอีกชั้นดินหนึ่งชั้น 3 จะเป็นชั้นอะไรมันสามารถ คำนวณได้นะครับ โดยเสาเข็มนี้ก็จะมีตัวเขาเรียกว่า skin friction นะครับ มีแรงเสียดทานที่ผิว คอยฉุดขึ้นนะครับ แต่ละชั้นมันก็จะมีแรงต่างกันนะครับ แล้วก็จะมี end bearing ก็คือ พื้นที่ปลายเสาเข็มที่วางเสาเข็มนะครับ ดันขึ้นนะครับ ดันขึ้น มันจะคำนวณได้ว่าจะรับหนักได้เท่าไหร่นะครับ ของเสาเข็มนี้นะครับ ก็ ทำการแคลออกมานะครับ จะเป็น เข็มสี่เหลี่ยมครับ 40 คูณ 40 นี่นานละ ผมจำไม่ค่อยได้ละ ครับ ก็ recheck ออกมานะครับ สุดท้ายก็หาร 2.5 นะครับ ตามที่ผม ได้แจ้งไว้นะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ เป็นอย่างน้อย ถ้าตามวิจารณญาณ ถ้าข้อมูลอาจจะดูไม่แน่ใจเลยไงเนี่ย อาจจะหารไป 3 ไป 4 ก็ได้นะครับ ตามวิจารณญาณของวิศวกรนะครับ คนนั้นนะครับ ที่ดูแลหน้างานและโครงการนะครับ ครับเสาเข็มตัวนี้ก็ น้ำหนักออกแบบก็คือรับ ไม่น้อยกว่า 50 ตันนะครับ แคลออกมาก็ประมาณ 53 ตัน ก็คือมากกว่า 50 ตันก็คือโอเคนะครับ ก็จะเป็น boarding log boarding log ก็คือผลเจาะสำรวจดินนะครับ ผลเจาะสำรวจดินของ โครงการนี้นะครับ ของเสาเข็มต้นนั้นนะครับ อันนี้ก็สามารถ เรียกว่า recal กลับได้นะครับ ครับ อันนี้ก็อธิบายคร่าวๆครับ แชร์ความรู้กันคร่าวๆ เพื่อที่จะ ให้เข้าใจในหลักของ มันครับว่าคืออะไรครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ